ครับสวัสดีครับมาเจอกับน้องเคนนี่อีกแล้วนะครับวันนี้เอาภาพบรรยากาศนะครับฝูงนกกากำลังโบยบินนะครับช่วงตอนพลบค่ำนะครับเขากำลังจะกลับเข้ารังนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ครับทุกๆปีในช่วงฤดูใบไม้ผลินะครับตรงกันข้ามกับบ้านน้องเคนนี่นะครับจะมีต้นไม้ใหญ่นะครับตรงท่าเรือที่น้องเคนนี่ชอบลงคลิปนะครับเขาจะมีฝูงนกกานะครับมานอนในช่วงฤดูนี้นะครับของทุกๆปีเลยนะครับเพื่อนๆไปติดตามรับชมภาพบรรยากาศได้เลยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆ Thanks for thank you for watching and please subscribe for more. Vielen Dank für das Anschauen und auf Wiedersehen. เจอกันในคลิปวิดีโอนะครับเพื่อนๆ Kenny Thai Cook and Travelers Goodbye ครับ